ด้านรองแม่ทัพภาคที่สองได้ตรวจเยี่ยมการจัดกำลังปฏิบัติภารกิจของกองร้อยฐานช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สาม ที่กองพันฐานช่างที่สองร้อยเอ็ดกรมฐานช่างที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลตรีกิติศักดิ์บุญพระธรรมชัยรองแม่ทัพภาคที่สองเดินทางไปตรวจเยี่ยมการจัดกำลังพลในการไปปฏิบัติภารกิจของกองร้อยฐานช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สามพร้อมฟังการบรรยายสรุปในการจัดกำลังปฏิบัติณที่ทำการฝึกกองพันฐานช่างที่สองร้อยเอ็ดซึ่งกองทัพภาคที่สองได้รับมอบหมายในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติณสาธารณรัฐเซาท์ซูดานจึงได้มอบหมายให้กองพันฐานช่างที่สองร้อยเอ็ดกรมฐานช่างที่สองกองพลพัฒนาที่สองจัดกำลังพลผลัดที่สามจำนวนเก้าสิบเจ็ดนายประกอบด้วยนายฐานสามนายนายสิบ เก้าสิบสี่นายไปปฏิบัติภารกิจเบื้องต้นได้มีการจัดการเตรียมความพร้อมทางยุทโธปกรณ์การฝึกการสร้างสะพานทางระดับทางดิ่งการขึงลวดหนามต่างๆเพื่อความพร้อมทางร่างกายและจิตใจในการที่จะไปปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วงตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สมกับที่กองทัพบกและกองทัพไทยได้ให้ความไว้วางใจกับหน่วยในการส่งกำลังเข้าช่วยปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ